แล้วมึงเอางี้นะ
ทำไม
ไอ้พวงน้ำเงินน้ำเงินเนี่ย มึงกับกูเก็บให้มิดเลยนะ พี่ต้อมกับตอนรักหมดแล้ววันนี้
ได้ไม่ใช่ครับ อ่ะแล้วข้า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
ข้าฝากแต่ข้าไม่ได้ฝากแกเลยเอาไปเองได้นะ เอาไปเลยเหรอ
ก็พี่เขาเห็นว่านุ่นอยู่ฉากนี้เขาก็เลยเดินมา
เออไม่เป็นไรแล้วให้เขาไปเถอะตังตังกูก็เหมือนตังเขาแหละ
เออใช่ถูกตังมึงเหมือนตังเขา
เออ
แล้วตังกูล่ะ เหมือนของใครเลยทีเนี้ย
อ่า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 
ขอบคุณมากครับ
นี่แหละ
โอเค
ขอบคุณครับ
ข้าฝากกระเป๋า เดียวไง
เล่นลิเกได้แล้วเติ้ลจริงจังหน่อย
เสียเวลา
อืมใช่
เออ
จะไปชักช้ากู
พี่คะ
ค่อยเล่นกันเลยมั้งลิเกไม่ต้องไม่เสียเวลาขนาดนั้น
อะไรเนี่ย
เมื่อกี้เขาฉันได้สามพัน
สามพันที่ไหนเป็นคนยื่นมาเองกับมือเนี่ย
ยื่นมาเท่าไหร่
ก็เท่านั้นน่ะ
เนี่ยเหรอ
แบ่งแล้วลงตัวแล้วเรียบร้อย
แล้วแต่เถอะอย่างงานไม่ครูเดี๋ยวเมา อารวาสให้เละเลย
ไอ้นี่
เมาเดินสายหน้าเวที
เอาไป
เออเอาให้มันสิเดี๋ยวมัน
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากเลย ใครตดวะ
เสียเวลาจริงๆเลย
วันวันมึงเอาแต่ร้องเพลงเต้นรำมึงไม่ทำตัวเป็นประโยชน์เกิดเป็นสาวเป็นนางเนี่ยงานบ้านงานเรือนมึงหยิบจับบ้างก็ได้
เออ
มันจะไม่ตายหรอนะ
มันไม่ได้
ทำไมไม่ได้
พี่ไม่รู้ได้ยังไงแม่นะเลี้ยงมาแต่เล็กจนโตไม่เคยให้ฉันทำอะไรเลยสักอย่าง
อีกครั้งเขาไม่เคยทำอะไรเลยไงกูเลยแปลกใจวันๆเนี่ยมึงเอาแต่ภาวนาสวดมนต์ขอให้มีผัวร่ำผัวรวยชีวิตจะได้สบายกูถามหน่อยเถอะขี้เกียจสันหลังยาวแบบเนี้ยใครเขาจะโง่มึงไปทำเมีย
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวพูดว่าอะไรนะ
ใครจะโง่มึงไปทำเมีย
เอ อ ก็ช่างมันสิก็ถือว่าผู้ชายคนนั้นน่ะมันน่าโง่ เองไง
เออ
อ๋อ
ควายใครได้มึงไปควาย
เออ
เออ
ควายผู้หญิงที่นี่ยังไม่เอาเอาค้างทำไงควาย
อะไรของมึงอ่ะ
ด่าผัวค้างในอนาคต
กูเป็นพี่มันกูก็เจ็บเป็นเหมือนกัน
มึงเป็นพี่มึงเจ็บอะไรอ่ะ
อีกครั้ง วันนี้มึงจะไปเที่ยวไม่ได้ถ้ามึงไม่หุงข้าวไม่ซักผ้าไม่ล้างจานมึงห้ามไป ถ้ามึงไปวันนี้ โดนต้นไผ่กูแน่
นี่พี่คะมากไปแล้วนะ
ไม่มากไปหรอกสำหรับมึงอ่ะ
มึงโง่มันคอมาคอยค้างอย่าเสือกมาเตือนตักเตือน
อีกครั้ง
ทำไม
เป็นพี่มึงนะ
อ้าวเป็นพี่
มึงด่ากูเลยเหรอ
เป็นพี่ไม่ใช่พ่อกูนี่
เดี๋ยวกูด่ามึงบ้าง
มึงโง่มันคอ มาคอยค้าง